สวัสดีค่ะ อัปเดตวิดีโอนะคะ ชุดนี้จะเป็นแต่ตัวเมียนะคะ ลูกค้าที่ว่างเนื้อทั้งหกตัวนะคะเนาะก็ซนๆแข็งแรงทุกตัวเลยนะคะเนาะอ่านี่ เกาะแล้วนะคะ <laughs> เนาะน่ารักทุกตัวเลยอ้วนท้วนดีค่ะอ่าตัวแรกนะคะ ตัวแรกจะเป็นเชือกแดงเขียวนะคะเนาะอ้วนเลยนะคะ ตัวนี้เนาะ เนาะน่ารักเลยนะคะ อ่าต่อไปนะคะ เชือก ชมพูเหลืองนะคะ ลูกค้าเนาะ อืมหน้าหวานเลยนะคะน่ารักเหมือนกันนะคะ นี่ด้านหลังนะคะอ้วนปึกเลย นะคะ ตัวนี้ตัวนี้ชมพูเหลืองจะมี ยี่สิบนิ้วนะคะ ลูกค้าเนาะ นี่ตัวนี้มียี่สิบนิ้ว อ่ะต่อไปนะคะ ชมพูม่วงนะคะเนาะหน้าหวานเหมือนกันนะคะ น่ารักเหมือนกันอ่าชมพูส้มนะคะ นี่ แบ๊วแบ๊วเลยตัวนี้หน้าเหมือนแมว น่ารักน่ารักน่ารักทุกตัวนะคะ ลูกค้าสนใจดูน้องตัวจริงก่อนได้เนาะอันนี้แดงม่วงนะคะอ่ะ นี่แดงม่วงนะคะอ่าแดงม่วงก็น่ารักเหมือนกันเนาะ อ่าอ้วนๆทุกตัวเลยค่ะอ่าอันนี้ แดงดำนะคะเชือกแดงดำนะคะ อืม อันนี้ขนแน่นเลยขนยาวเลยนะคะโอเคเนาะแข็งแรงกันทุกตัวนะคะ นะคะนี่ ทั้งหกตัวนะคะ โอเคนะคะ สนใจก็ทักไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ลูกค้าเนาะน้องพร้อมย้ายบ้านแล้วทุกตัวนะคะ เนาะกำลังน่ารักเลย โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ